สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม สมาชิกช่องเปิ้ลพุทธคุณพระเครื่องนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆนะครับผม ชาวโซเชียลชาว YouTube นะครับผมที่เลื่อนผ่านมาเจอ คลิปนี้หรือช่องนี้นะครับผมสวัสดีอีกสักครั้งนะครับผม เช่นเคยนะครับผมวันนี้ น้องก็มีวัตถุมงคลมานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะครับผมตามที่สัญญากันไว้นะครับ สำหรับ EP นี้ของน้องก็มาเดินทางมาถึง EP ที่61 กันแล้วนะครับผมเดินทางมาถึง EP ที่ 61 กันแล้วนะครับผม ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องนะครับผมจะได้มีแรงใจ ไปหาวัตถุมงคลมานำเสนอให้พี่ FC ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันแบบต่อเนื่องนะครับผม รูปไม่ชัดอย่างไร การบรรยายผิดพลาดประการใดระบบแสงสีเสียง ผิดพลาดประการใดน้องกลับขอประทานอภัยพี่ FC ท่านมาแล้วเช่นเคยนะครับผม วันนี้มาเข้ารายการกันเลยนะครับผมให้เป็นการเสียเวลามีพอมาสมควรนะครับผม ชิ้นที่หนึ่งนะครับผมเป็นประเภทเครื่องรางนะครับผมเป็นประเภทเครื่องรางนะครับพี่ๆเป็นประเภทเครื่องรางนะครับผมเป็นตะกรุดนะครับพี่ตะกรุดนะครับผม เป็นตะกรุดนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นตะกรุด หลวง พ่อพิษนะครับน้องตีเป็นหลวงพ่อพิษนะครับเพราะเป็นตะกรุดมีไส้นะครับสามไส้นะครับ มีแผ่นสามไส้นะครับพี่ๆตีเป็นหลวงพ่อพิษ พิจิตรหรือว่าหลวงพ่อเงินนะครับ ไปทางโน้นนะครับพี่ๆแล้วก็เสียเวลาน้องให้ชมกันเลยนะครับ ช้าๆชัดๆตะกรุดดอกนี้เอ๊ะทำไมสึกแบบนี้นะครับ น้องได้มา มันอยู่ในสายยางนะครับสายยางที่เรารดน้ำต้นไม้เนี่ยนะครับเจ้าของเขาใส่สายยางไว้นะครับ คงดึงเข้าดันออก จนเป็นแบบนี้นะครับอยู่ในสายยางนะครับพี่ๆเฮ้ตะกรุดทำไมถึงเรียบ เชือกทำไมเป็นทรงแบบนี้นะครับ ตอนที่น้องได้มาน้องผ่าออกมาจากสายยางนะครับเขาเก็บไว้ในสายยางใช้สายยางทำเป็นหลอดใส่นะครับพี่ๆ นี่นะฮะลงรักถักเชือกนะครับผมลงรักปิดทองครับ นี่นะครับ ลองขยับกล้องนิดนึงนะครับลองมาท่านภายนะครับ โอเค นี่นะครับ ชัดๆกันเลยนะครับพี่ๆ เผื่อพี่ท่านใดสนใจก็ขอรู้เพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับผม 0931478789 นะครับผม478789 นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์ ก็เบอร์เดียวกันนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวน้องคิดว่าเป็นหลวงพ่อพิษนะครับผมหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ นี่ครับจังหวัดพิจิตรนะครับผม โอเคนะครับผม ผ่านไปรายการที่1นะครับผมรายการที่2เป็นตะกรุดเช่นเคยนะครับผมนี่นะครับ เป็นตะกรุด น้องตีเป็นหลวงพ่อกันนะครับผม นี่นะหลวงพ่อกันวัดพญาติการามนะครับผมวัดพญาติการามครับ สภาพใช้มาช้ำนะครับผม นี่นะครับ อยากจะรูปไปใช้ได้ภาพแล้วกันนะครับผมรูปใช้ยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติม ได้ที่น้องนะครับผม093147นะครับผม8789นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ ID ไลน์ก็คือ เบอร์เดียวกันนะครับผม วันนี้มีหลายรายการนะครับผมไปกันแบบ ไวๆนิดนึงนะครับผมนี่นะครับ เชือกแน่นปึ๊กเลยนะครับยังแน่นอยู่เลยนะครับ รักนะครับผมเก่า สภาพใช้มาพอสมควรนะครับพี่ๆสภาพใช้มาพอสมควรนะครับ หลวงพ่อกันวัดพญาติการามนะครับผม สุดยอดพระเกจิแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับผมนี่นะ ทองแดงนะครับพี่ๆได้อายุแล้วนะครับเก่าช้ำแล้วนะครับ โอเคนะครับผมผ่านไปอีกหนึ่งรายการนะครับผมรายการที่3นะครับผมเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับผม พระหลวงปู่ทวดนะครับผมเป็นพิมพ์พระรอดนะครับหรือว่าพิมพ์ น้องว่าเป็นพิมพ์พระรอดนะครับไม่น่าจะใช่พิมพ์ต้อนะเป็นพิมพ์พระรอดแล้วกันนะครับผมน้องว่าเป็นพิมพ์พระรอด ผู้ผิดปัญญาวิพาทประการใดก็กราบขอทานอภัยพี่ๆ FC ไว้ที่นี่นะครับผมนี่นะครับดูคราบน้ำว่านนะครับพี่ๆ เม็ดแร่ลอยนะครับ รูปไม่ชัดอย่างไร ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับผม0931478789ครับนี่นะครับรอยก้านธูปนะครับรอยตอกเสียบนะครับ ลักษณะจะเป็นรูวงรีหรือสี่เหลี่ยมลักษณะเหมือนก้านธูปก้านตอกนะครับ ไม่ใช่กลมนะครับผม นี่นะครับ เนื้อออกสีเทา นวลๆนะครับผม ออกสีเทานวลๆนะครับ รูปไม่ชัดยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับผม 0931478789 นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่นะครับผม 0931478789 นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ ID ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ โอเคนะครับผม ผ่านไปอีกหนึ่งรายการนะครับผมสำหรับ รายการที่3นะครับผมเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับผม พี่ท่านใดอยากรู้เพิ่มเติมก็ขอรูปมาที่น้องได้นะครับผม 0931478789 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นเครื่องประเภทเครื่องรางครับผมหลวงพ่อดิ่งนะครับผม เป็นลิงหลวงพ่อดิ่งนะครับผมเป็นองค์คตนะครับผมพี่ๆเป็นองค์คตนะครับ อันนี้น้องเช่าของมาอีกทีนะครับองค์นี้ เป็นองค์คตนะครับ เก่านะครับพี่ๆเก่ามากเลย รูปไม่ใช่ยังไงขอรูปเติมด้วยน้องนะครับผม 0931478789 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเลยนะครับผมที่เบอร์ 0931478789 นะครับ พี่ๆท่านใดจากท่านใด FC ท่านใดไม่ถนัด add ไลน์นะครับผม ก็ทักมานะครับผมเดี๋ยวน้องส่งรูปเพิ่มเติมไปให้นะครับผมที่เบอร์ 0931478789 นะครับผม นี่นะครับ นะครับผม ผ่านไปหนึ่งรายการนะครับผม ไปรายการที่4รายการที่5เป็นประเภทเครื่องรางครับผม เป็นประเภทเครื่องรางเข้ามา สู่ทางหลักนะครับประเภทเครื่องราง เป็นสิงห์นะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพี่ครับผมตัวนี้นะครับเป็นสิงห์มหาอำนาจนะครับผม หลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นสิงห์ปากเจาะนะครับ เป็นสิงห์ปากเจาะนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพี่ๆนี่สวยงามตามธรรมชาตินะครับ ดูผิวพรรณกันหน่อยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับพี่ๆ เป็นสิงห์มหาอำนาจสามขวัญนะครับผม ปากเจาะนะครับ โดยประมาณโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับตัวนี้ น้องค่อนข้างได้มาบ่อยนะครับอยู่แถวนี้นะครับ พื้นที่นะครับเนี่ยเป็นงานเครื่องเป็นงานโทษนะครับ เป็นงานแกะมือนะครับ ผมเป็นงานสิ่วนะครับ จะต้องมีรอย ร่องธรรมชาตินะครับ ถ้าตัวไหนขาวๆจะสมบูรณ์จะเห็นชัดนะครับ จะมีรอยแทงนะครับผม ของมือ รอย สิ่วนะครับ ผมรอยเซาะรอยใบมีดนะครับ นี่ ชาตินะครับ นี่นะครับ รูปไม่ชัดยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับผม 0931478789 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ ID Line ก็คือเบอร์เดียวกันนะครับพี่ๆ เบอร์โทรเบอร์ ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับพี่ๆตัวนี้นะครับ วัดขนาดให้ชมนะครับ ขนาดก็ประมาณ นี่เลยนะครับรับเป็นเซนให้นะครับผม ประมาณเซนครึ่งนะครับพี่ๆโดยประมาณนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ประมาณเซนครึ่งนะครับ ความสูงก็ประมาณ เซนครึ่งเท่ากันนะครับผม ฐานนะครับประมาณ ไปซูมรูปหลวงพ่อกลวยด้านหลังขอประทานอภัยนะครับพี่ๆ ประมาณ4มิลนะครับผมฐานโดยประมาณ4มิลโดยประมาณนะครับพี่ๆ นี่นะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับพี่ๆ ไม่ชัดยังไงขอรูปเพิ่มเติมได้น้องนะครับ 0931478789 นะครับผมโอเคครับผมผ่านไปอีกหนึ่งรายการ วันนี้มีมีดมาเพิ่มเติมกันอีก3เล่มนะครับผมเป็นมีดแฝด2เล่มนะครับทำไมถึงเรียกมีดแฝดนะครับเพราะว่าเป็นด้าม12นักษัตริย์ ได้มาคู่แต่คนละลายนะครับเป็นด้ามงาฝักงาเล่มหนึ่งแล้วก็ด้ามงาฝักไม้1เล่มนะครับผมก่อนจะไปดูมีดแฝดมาดู7นิ้วช่างฉิมก่อนนะครับนี่น้องได้มาใหม่นะครับ ดูงานะครับพี่ๆดูงานสภาพการใช้นะครับ ดูด้ามนะครับผม นี่นะฮะ ผ่านการใช้มา แต่ถือว่าสวยนะครับมีดเล่มนี้ไม่ค่อยได้ดึงยังแน่นอยู่เลยครับถือว่าสภาพ 100% แต่ งามันเก่าไปธรรมชาติของมันไปนะครับลั่นไปเองตามธรรมชาติ นี่นะครับ รอยฝักลั่นนะครับพี่ๆ นี่รอยฝักลั่นนะครับ สองฝั่งนี้นี่ครับรอยฝักลั่น ถือว่าเป็นมีดที่สมบูรณ์นะครับผมเกือบ 100% นะครับมีดเล่มนี้สวย ราคาก็แพงตามสภาพนะครับน้องก็ได้มาตามสภาพ นี่นะครับ เป็นคอสองกษัตริย์นะครับพี่ๆเป็นคอสองกษัตริย์นะครับ เดี๋ยวน้องจะชมดึงให้ชมข้างในนะครับผม วัดความยาวให้ดูกันดีกว่า รวมทั้งด้ามทั้งใบก็ประมาณ11นิ้วโดยประมาณนะครับกับ12นิ้วนะครับไม่เต็มนะครับผมไม่เต็มนะครับพี่ๆน้องวัดเท่านี้ประมาณนี้นะครับมานี่นะครับไม่เต็มนะครับ ใบ7นิ้วนะครับขนาดพกพาน้องจะดึงใบให้ดูนะครับ รูปไม่ชัดอย่างไรขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับผม 0931478789 นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมอันนี้น้องยังไม่ได้ลงน้ำมันนะครับเพิ่งได้มาเหมือนกัน มีรอยใช้งานมาพอสมควรนะครับแต่ก็สภาพยัง สวยนะครับพี่ๆสวยนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ ใบ7นิ้วนะครับพี่ๆใบ7นิ้วนะครับ พี่ท่านใดสนใจนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มีดเล่มนี้ประมาณใบจริงๆมันประมาณ7นิ้วเต็มแต่คือที่ขาดคือปลายเนี่ยคือเหมือนแบบรอยเขาใช้มานะครับปลายใช้มานะครับ มีดเล่มนี้เขาใช้งานมานะครับ ปลายเหมือนจะชำรุด เลยเจ้าของก็เลยรับมาเป็นทรงแบบนี้นะครับ ดูจากด้ามก็น่าจะรู้นะครับว่าใช้งานมาพอสมควร แต่สภาพก็ยังถือว่าสวยนะครับ ใบ7นิ้ว รวมด้ามด้วย11นิ้วครึ่ง12นิ้วประมาณนี้นะครับ ขนาดพกพานะครับพี่ๆดูแหมนะครับดูลูกศรดูความเรียบร้อยของช่างสมัยโบราณนะครับดูลูกศรนะครับดูแหมนะครับ เรียงเรียบร้อยละเอียดนะครับผมเรียงเรียบร้อยละเอียดนะครับ เรียงเรียบร้อยละเอียดนะครับพี่ๆ นี่นะครับ นี่นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับมีดเล่มนี้ สมบูรณ์กับ 100% โอเคครับผม ลองเก็บให้ดู มาเล่มที่บอกเป็นแฝดนะครับผม เล่มนี้เป็น ใบมีด5นิ้วนะครับผมด้าม12นักกษัตริย์นะครับผมพี่ๆ ด้าม12นักกษัตริย์นะครับ เป็นด้าม12นักกษัตริย์นะครับพี่ๆดูงานนะครับ ใช้งานมาพอสมควรโชคโชนเลยนะครับเล่มนี้12นักกษัตริย์เป็นด้ามงาฝักงาครับพี่ๆด้ามงาฝักงานะครับด้ามงาฝักงานะครับพี่ๆสวยงามนะครับแหมก็หลวมหมดแล้วครับคอนวิ่งได้หมดแล้วนะครับโดยการใช้งานมา พอสมควร น้องจะส่องให้ดู คอนะครับ นี่ครับเกิดจากการใช้งานมาพอสมควรนะครับพี่ๆ เป็นคอ เป็นคอสองกษัตริย์เช่นเคยนะครับเช่นกันนะครับเป็นด้ามงา ฝักงาครับเล่มนี้ พี่ใครสนใจก็ทักมาทักทาย ถามราคาก็ได้นะครับผม 0931478789 นะครับผม 0878789 นะครับผม เล่มนี้น้องเปิดไว้หลักหมื่นนะครับผม เปิดไว้หลักหมื่นนะครับผมหมื่นไม่ถึงหมื่นกลางนะครับผม ประมาณ 30,000 30,000 หน่อยๆนะครับเล่มนี้นะครับน้องเปิดไว้ประมาณนี้นะครับ ให้ดึงดูนะครับใบนี้เป็นใบ ใบนี้เป็นใบนาคสมพงษ์นะครับผมพี่ๆ ไปสูบลูกหลวงพ่อกลวย เป็นใบนาคสมพงษ์นะครับพี่ๆนาคเกี้ยวนาคคู่นาคสมพงษ์ลายงูแล้วแต่จะเรียกกันนะครับผม ดูธรรมชาติของใบมีดนะครับ ธรรมชาติของใบมีดนะครับพี่ๆ นี่นะครับ มีดใช้งานมาจะต้องมีรอยใช้นะครับสนิมจะต้องกินนะครับเล่มนี้มีตะกรุด แต่อยู่ด้านในพอต้องส่องนะครับถึงจะเห็นโผล่มานิดๆนี่นะครับ ช่วงอยู่ประมาณ ช่วงนี้นะครับพี่ๆช่วงนี้นะครับจะเห็นตะกรุด โผล่แลบมานิดนึงนะครับผมบางอันก็อยู่ในกั่นลึกนะครับแล้วแต่ตอนที่ใส่มันจังหวะตอนที่ใส่นะครับว่าใส่กันไป ตะกรุดจะไปจมอยู่ตรงช่วงไหนนะครับถ้าไม่เห็นบางขั้นก็เอาไปเอ็กซเรย์นะครับ ก็เอ็กซเรย์นี่ครับดูโลหะนะครับพี่ๆ เหล็ก100 ปี ต้องสภาพสนิมต้องกินนะครับยังไงก็กินเก็บยังไงก็ต้องกิน นี่ครับ ขนาดพกพานะครับเทพศาสตราวุธพุทธสโลนะครับผม มีดบินวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับสุดยอดมีดบินนะครับวัดหนองโพต้องที่นี่นะครับ เทพศาสตราวุธพุทธสโลนะครับผม นี่นะครับ รูปไม่ชัดยังไงขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับผม 0931478789 นะครับผม 087 8789 นะครับ 0931478789 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ลองดึงให้ดูด้านในนะครับ ดูสลักลงหมุดนะครับพี่ พี่ใช้งานมานะครับ ดูด้านในให้หมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องสงสัยนะครับ ธรรมชาติต้องมีขี้ตะกันด้านในนะครับ ขี้ตะกันความเก่าคราบเหงื่อคราบไคลต้องซึมเข้าไปด้านในนะครับ ธรรมชาติของมีดโดนเหงื่อนะครับ จะต้อง มีสนิมนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับผม มาดูด้ามแฝดอีกด้ามหนึ่งนะครับผมแต่เล่มนี้พิเศษ นะครับผมเป็นด้ามพิเศษ เป็น 12 นักษัตริย์เหมือนกันนะครับผม เจ้าของเดียวกันนะครับ น้องได้มาที่เดียวบ้านเดียวกันเลยนะครับ3เล่มนี้นะครับ ได้มาที่เดียวกันเลย แล้วก็สิงตัวขาวๆตัวข้างหลังนี่นะครับ นี่นะครับ เจ้าของเขา เก็บรักษาไว้อย่างดีไม้นะครับ แห้งสนิทนะครับผม สีแดงๆตัวนี้คือไม่ใช่สีนะครับ เป็นตาไม้เป็นสีของไม้อยู่ข้างในนะครับ ไม่ใช่เปื้อนสีนะครับ เป็นสีของไม้ไม้เก่าไม้โบราณนะครับพี่ๆนี่นะครับ แห้งนะครับ มีเล่มนี้ไม่ค่อยได้ดึงนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ ลองให้ดูนี้ก็5นิ้วเหมือนกันนะครับ เล่มนี้เป็นมีด จักรนารายณ์นะครับพี่ๆนี่ครับมีดจักรนารายณ์นะครับ มีดปราบไพลีนะครับ นี่นะครับ หายากนะครับด้ามเป็น12นักษัตริย์ด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สนิมกินทั้งใบเจ้าของไม่ค่อยได้ดึงนะครับ น้องเพิ่งเอาเทียนทาไว้ดึงแทบไม่ออก นี่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ จากนารายณ์เป็นมีดเดินป่ามีดปราบไพลีนะครับผม อย่างที่น้องเรียนนะครับ มีดถ้าเป็นมีดทันหลวงพ่อคือไม่ใช่มีดทันนะครับ มีดที่เก่า สนิมจะกินช่วง ปลายใบนี่ก่อนเลยนะครับ สาเหตุที่เขาเปิดใบเพราะว่าเขาเห็นว่าสนิมมันกินปลายใบปุ๊บ บางคนเจ้าของเขาก็ฝนเปิดไปเรื่อยไปเรื่อยมีดก็เลยจะเกิดการสึกแล้วก็บางไปเรื่อยนะครับ คนเอ๊มีดเปิดใบมาหรือเปล่า สาเหตุที่เปิดใบเพราะว่าสนิมมันกินคมนะครับนี่กินทุกเล่มนะครับ มีดหลวงพ่อ เก็บไม่ดีไม่ดึงนี่กินแน่นอนนะครับ นี่นะครับ จากนารายณ์ ด้าม12นักษัตริย์นะครับผม ความยาวของใบมีดกับ ประมาณ9นิ้วไม่เต็มนะครับผม 8-9 นิ้วโดยประมาณนะครับ9นิ้วโดยประมาณนะครับพี่ๆนี่นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจอยากได้นะครับผมหรือว่า แบ่งปันแล้วก็ทักหาน้องได้นะครับผม 0931478789 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ดีไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพี่ๆนี่ครับคอนะครับ ดูใบมีดดูใบนะครับ ไม่ได้เช็ดไม่ได้ถูเลยนะครับมาแบบเดิมๆมาเลยนะครับน้องก็ได้มาแบบนี้ว่าจะรักษาความสะอาด จะทาซะหน่อยน้ำมันนะครับ เอามาไลท์ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะทา นี่นะครับผมเอาเทียนทาไว้ ดูปลายด้ามกันบ้างนะครับพี่ๆนะครับ 0931478789นะครับผมเบอร์โทร เบอร์ดีไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับพี่ๆรูปไม่ชัดยังไงขอเพิ่มเติมได้นะที่น้องนะครับ เบอร์จะสั้นๆนะครับไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับช่วงนี้ นี่นะครับเป็นด้าม12นักษัตริย์นะครับ สวยทั้งคู่นะครับพี่ๆมีดคู่นี้สวยทั้งคู่นะครับ เล่มนี้เป็น นาคสมพงษ์อีกเล่มนี้เป็นจักรนารายณ์นะครับ เล่มนี้เป็นจักรนารายณ์นะครับผม มีดปราบไพลีนะครับจักรนารายณ์ พุทธคุณ เหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันแค่ลายนะครับผมต่างกันแค่ลายนะครับ โอเคเดี๋ยวน้องเก็บเข้าฝักก่อนนะครับผม กลับด้านละอันนี้ของเขาอันนี้อึ๊บชึบ นี่เป็น จักรนารายณ์โอเคครับผม ส่วนมีดที่อยู่ข้างๆ สองเล่มนี้นี่น้องเคยเอามาไลฟ์แล้วนะครับพี่ๆเคยเอามาไลฟ์แล้วนะครับอันนี้เป็น9นิ้วนะครับใบ9นิ้วนะครับ ที่บอกเป็นด้ามเพชรกลับนะครับนี่นะครับ9นิ้วเป็นตระกูลควานช้างนะครับ งาจะกลับกันสองฝั่งสวนกันงาย้อยและเพชรกลับนะครับ เป็นใบ น่องสิงนะครับผมช่างฉิง ใบ9นิ้วครับเล่มนี้ก็สวยงามนะครับพี่ๆสวยงามนะครับ ธรรมชาตินะครับน้องพยายามปล่อยให้ธรรมชาตินะครับ ให้เดินไปเรื่อยๆนะครับ ทาน้ำมันบ้างนิดหน่อยนะครับ สวยงามนะครับเล่มนี้ ใบนี้9นิ้วนะครับ ตระกูลควานช้างนะครับผมคอ2กษัตริย์ เก็บกันนะครับ อีกเล่มยาวขวามือนี้เป็นนี่คือยุคต้นนะครับผมเป็นมีดควานช้างยุคต้นนะครับพี่ๆแปะตั้งลายเงินนะครับนี่นะครับ เป็นแปะตั้งลายเงินนะครับผม ความยาวทั้งฝักทั้งใบ18นิ้วนะครับ18นิ้วกว่าด้วยนะครับเกือบ19นิ้วนะครับเป็นมีดที่ยาวมากนะครับแล้วก็สมบูรณ์ สวยนะครับพี่ๆนี่นะครับแห้งสนิทนะครับใบ แห้งสนิทนะครับนี่นะครับมีดเหล็ก100 ปีที่ไม่ได้ใช้นะครับมีดเล่มนี้ อยู่หิ้งพระนะครับวางอยู่เฉยๆเลยไม่ทำอะไรนี่คือสภาพดำเดิมเลยนะครับ ดั้งเดิมเลยนี่นะครับ ดูการลั่นของเขานะครับนี่นะครับ นี่นะครับเทพสัตตาวุธพุทธสโลนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับผม รูปชัดยังไงขอร่วมเติมให้น้องนะครับผม 0931478789 นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ดีไลน์ ก็คือเบอร์เดียวกันนะครับผม พี่ท่านใดจันทร์ใด FC ท่านใดนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับไม่สะดวก add ไลน์ หรือ ไม่ถนัดนะครับผมโทรมาหาน้องได้โดยตรงเลยนะครับที่เบอร์ 0931478789 นะครับผม เดี๋ยวน้องจะส่งรูปเพิ่มเติม add ไลน์ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะครับผมยินดีนะครับผมไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม น้องอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับเขตติดต่อวัดหนองโพคนละฝั่งถนนนะครับ รูปนี้นะครับเป็นรูปหลวงพ่อกวยเผื่อพี่ท่านใดอยากได้บูชาไว้แขวนบ้านนะครับใหญ่มากนะครับบอกค่อนข้างใหญ่ มีตาสหศิลป์ ท่าช้างนะครับนี่ครับสหศิลป์ท่าช้างนะครับ รูปนี้ที่วัดไม่ได้จำหน่ายนะครับผมไม่มีจำหน่ายสมัยหลวงพ่อนะครับอันนี้น้องอธิบายให้ฟัง รูปนี้ที่วัดสมัยก่อนนี่ไม่มีจำหน่ายนะครับพี่ๆ หลวงพ่อตอนนั้นยังไม่ได้เปิดให้จำหน่ายรูปหลวงพ่อก็บอกศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ว่าถ้าเกิดท่านใครอยากจะได้รูปหลวงพ่อ เอาไว้บูชาก็ ไปหารูปถ่ายหลวงพ่อมาหรือว่าไปขอฟิล์มที่วัดเคยถ่ายไว้จากตามร้านถ่ายรูป หรือว่าได้ชาวบ้านได้ถ่ายรูปไว้ขออนุญาตหลวงพ่อถ่ายรูปไว้ ก็ให้ไปเอารูปที่ตัวเองมีมาทำเป็นรูปบูชา แล้วหลวงพ่อก็จะจารให้นะครับผมเอามาให้หลวงพ่อจารนี่นะครับเป็นรอยจารรอยลงมือหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับเป็นรอยมือหลวงพ่อจารไว้ให้ศิษยานุศิษย์ครับผม ด้านหลังก็จะเป็น แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ สภาพที่เขาเก็บไว้นะครับผมก็เลยไปขอเช่าเขามานะครับนี่ครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้ยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่น้องนะครับผม ส่วนใหญ่สมัยหลวงพ่ออยู่จะเป็นรูปบูชาก็มีนะครับมีน้อยแต่เป็นรูปจะเป็นบาร์เล็กๆถ้ารูปบูชาใหญ่ๆแบบนี้ หายากนะครับหายากเผื่อพี่ท่านใดอยากได้เอาไปบูชาที่บ้านนะครับผมก็ ทักหาน้องได้นะครับผม 0931478789 นะครับผมหลวงพ่อเมตตาจารย์ให้ลูกศิษยานุศิษย์นะครับผมเก็บไปเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านได้นะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อกวยชุตินุทโลนะครับผม ชุตินุทโลนะครับผม โอเคนะครับผมก่อนจากกันไปวันนี้นะครับผมฝากพี่ FC ทุกท่านนะครับผมดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับผมเดินทางไปไหน ก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆคนทุกๆท่านทั้งครอบครัวนะครับผมคิดหนึ่งสิ่งหนึ่งประการใดขอสำเร็จทุกประการนะครับผม สำหรับ EP นี้ น้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับเอาไว้พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ